ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอ่าหลายคนแบบทักเข้ามาเยอะมาก อยากให้ผมอ่ารีวิวเจ้าตัวอ่าพอสโครนะครับที่ผมเพิ่งอ่าไปแลกเปลี่ยนมานะครับ แล้วตอนนี้ก็ตีขึ้นเม็ดแดงแล้วแหละนะครับ แต่จริงๆผมอยากตีขึ้นส้มก่อนนะครับ แล้วก็เอามารีวิว แต่ว่ามัดเคไม่ถึงฮะก็ตียังไงก็ไม่ขึ้นสักที ก็เลยจะมาปล่อย manager แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่อง เอช ทู เอช มันก็อยู่ที่คนเล่นอยู่ที่คนชอบนะครับ ส่วนจะเอาไปเปรียบเทียบกับตัวที่ ไอ ดี หลักผมมีอยู่มันก็มีพวกโมดิตนะครับ ถามว่าแทนกันได้ไหมผมต้องบอกว่ามันแทนกันได้นะครับสองตัวนี้มันพอๆกันเลยนะครับสำหรับโมดิตแล้วก็ ตัวพอสโคนะครับ อ่ะเดี๋ยวจริงๆแล้วเท่าที่ลองมาเนี่ยโหมด manager เนี่ยผมเอาลองยืนตำแหน่ง ซี เอ็ม ที่เขายืนได้เนี่ยผมรู้สึกว่าการจ่ายบอลดีมากนะครับการจ่ายบอลดีมากแต่ว่าการทำประตูมีให้เห็นน้อย แต่ว่าจับไปยืนตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม นะครับ ไม่ว่าจะแผนอะไรก็ตามแผนอ่ะ ซี เอ็ม สาม ซี เอ็ม สอง หรือจะเป็นอ่า สี่สามสาม Max Tag เดี๋ยววันนี้ผมลอง สี่สามสาม Max Tag ให้ดูนะครับ ให้ยืนตำแหน่ง ซี เอ็ม แทนอ่าสไนเดอร์นะครับ ดูว่าจะยิงจะทำประตูไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าผมอัพอะไรแล้วก็อ่าผลการเล่นของ manager เป็นไง เพราะ rank มันไม่ได้สูงนะครับ rank ไม่ได้สูงใช้เทคนิคเดียวกับ rank แดงที่ผมใช้ ไอ ดี หลักเลยนะครับ ไปดูกันในเกมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปดูครับมาดูใน ไอ ดี ฮะ อันนี้คือเป็น ไอ ดี รองนะครับของผมนะครับที่ผมกำลังปั้นขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็มีนักเตะเพียงเท่านี้นะครับ ตอนนี้ก็คือโอ้ได้แต่กองหน้ามานะครับ เยอะจริงๆนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะไปลองอ่าสี่สามสาม Attack นะครับ เพื่อจะลองดูว่าพอสโคเม็ดแดงเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็อ่าหน้าเป้าผมไม่เอาตัวใหญ่ ผมเอาตัวเล็กลงนะครับ เอาอ่าเชเชนโก้ลงแล้วกันนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเก่งเก่งกว่าอ่าบัตเทนนะครับ เวลาเอามาอยู่กับตัวเล็กๆนะครับ มันสำมันสำคัญนะ มันมีผลมาเลยเวลาเอาตัวที่แบบตัวธรรมดาไปเล่นกับตัวที่ โอ วี อาร์ สูงๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูอ่าฟันอ่านัสซาไปด้วยเลยแล้วกันนะครับนะว่าฟันเดซาว่าจะเซฟในโหมด manager มากแค่ไหนนะครับ ส่วนสโคเล่น ซี เอ็ม ไปเลยนะครับชไนเดอร์ผมเอามาอ่ายืนตำแหน่ง ซี เอ็ม แล้วกันนะครับ มาดูกันว่ามันจะไหวไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในกันสักหน่อยครับ เม็ดแดงนะครับใครอัพเม็ดส้มแล้วเก่งไหมก็เอามาแชร์แชร์กันหน่อยนะ แต่หลายคนก็บอกว่าเก่งนะครับ ส่วนตัวผมอัพไปที่ skill สมองตัวนี้นะครับ คือการรับรู้นะครับ อัพการรับรู้ไปนะครับ แล้วก็จะได้นี่ครับ นี่กองกลางโรมมิ่งนะครับ อ่า ก็พอเล่นได้นะครับ ผมคิดว่ามันเก่งเลยแหละนะครับ หรือว่าใครจะอัพส่งบอลก็ได้นะ สไตล์เก่าก็ใช้ได้อยู่นะครับ เหมือนตัวเก่า แต่ตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันการส่งบอลหรือการเลี้ยงบอลเนี่ยมันได้มาโคตรๆจะเยอะเลยนะครับ มันเยอะมากๆนะครับ อ่ารวมไปถึงอ่า work rate สูงปานกลางของเขาด้วยนะครับ ก็คือว่าเติมเติมหน้าบ่อยมากนะครับ เล่น head to head นะ manager ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วแต่เกมว่ามันจะขึ้นไปยังไงเนาะอ่ะ skill ติดตัวถ้า skill ก็เป็น roulette นะครับ แล้วก็เน้น tackle มีนะครับ คุณสมบัติแล้วก็ส่งลูกไกลมีนะครับ ยิงประตูจากที่ไกลมีนะครับ แล้วก็ playmaker มีนั่นเองนะครับ แล้วก็เท้าเป็น สี่ห้า นะครับ อ่าไซส์ตัวก็น่าจะรู้กันแล้วนะฮะอ่ะประมาณนี้ครับทีมที่ผมจะเอาไปเล่นนะครับ เดี๋ยวลองไปดูกันในเกมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะว่าพอสโคจะพอทำประตูให้เห็นหรือเปล่า หรือว่าการจ่ายบอลจะคล่องแคล่วแค่ไหนนะครับสำหรับโหมด manager นะครับไปดูกันฮะ World Class หนึ่ง สองดาวครับ วันนี้เดี๋ยวจะลองเล่นดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใช้เทคนิคเดียวกับที่ rank อ่า rank แดงนะครับ rank แดงของอ่า ไอ ดี หลักผมใช้เลยนะครับ ใช้อันเดียวกันนะครับ มาดูซิว่าเราจะเจอ bot หรือเปล่า <laughs> เพราะว่า World Class หนึ่งก็โอกาสที่จะเจอ bot ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ทีมที่อ่าตั้งใหม่นะครับ โอกาสที่จะเจอก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับอ่า work rate แต่ละข้างค่อนข้างที่จะไล่เลี่ยกันครับ ไม่ห่างกันมากนะครับอ่าอันนี้เป็นของเรานะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ สี่สามสาม Attack นะครับ มาดูฝั่งตรงข้าม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เยอะกว่าเรานิดหน่อยนะครับ ก็ตัวนักเตะค่อนข้างที่จะเต็มนะครับ ค่อนข้างที่จะเต็มอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาวัดแล้วมาเจอกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอ่ะฝั่งเราเป็นฝั่งได้เคลียร์ก่อนนะครับ ใส่ชุดสีขาวแล้วเอามัดริกฮะไปครับ สาร่าจ่ายไปครับ จังหวะนี้น้ำมันนะครับ เม็ดเทาโอ้โหนี่ครับแม็กอเลสเตอร์เพิ่งอัพแดงมาด้วยนะครับ แล้วโอ้โหก็สับโยนไปลูกนี้แล้วติด ดี เค อาร์ นะครับ เป็นฝั่งเขาสวนกลับฮะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรฮะเอาละครับมาดีจ่ายคืนมาที่ตั้มแล้วตั้มซาร่าเอาละครับพอสโคมาดูลูกจ่ายของเขาเก๋ไก่ครับเก๋ไก่อ้าวแล้วเหมือนจะได้นะครับเป็นยังไงครับพอสโคจับมาลูกนี้โอ้โหแล้วยิงสับคานไปลูกนี้ฮะติดเซฟของ ดี เค อาร์ ครับชนคานโอ้โหพอสโคฮะจังหวะยิงเมื่อกี้สวยงามมากนะครับแต่ก็ไม่เป็นประตูนะครับเอาละครับนาทีที่สิบแปดมีให้เห็นมีให้เสียวฮะต้องบอกว่าสุดจริงๆนะครับเดี๋ยวมาดูเกมรับบ้างว่าจะไหวไหมนะเพราะว่ากองหลังของเราหลวมรถเหลือเกินนะครับโอ้โหสะดุดนิดนึงฮะขออภัยเอาละครับสตัมนะครับคือที่น้ำมันนะน้ำมันจ่ายคืนไปนะครับวันนี้เม็ดเทาเล่นตำแหน่ง แอล บี นะครับน้ำมันแม็กเลเตอร์ครับจ่ายออกข้างไปที่ซอนนะครับอันนี้ก็เป็นซอนล่างเล็กนะครับก็พอเล่นได้อยู่นะครับเจเจนโก้จ่ายคืนไปครับติดกองหลังครับแล้วยังไงครับเป็นลูกที่เขาจะสวนกลับแล้วครับโอ้โหโอ้โหดูครับพอสโคเอาครับมีให้เห็นนะฮะพอสโคแล้วสับไกลลูกนี้ครับหลุดกรอบไปฮะทุกคนนะโอ้โห แหมราชาหัวเพลิงเรานะครับ สับไก่นี่แต่ละลูกนี่มีให้ลุ้นตลอดนะครับ เอาละครับยาวขึ้นไปกับแม็กเลเตอร์จ่ายมาที่ชไนเดอร์คืนไปครับ น้ำมันเล่นสูงนิดนึงฮะ เอาละครับแล้วมาที่ซอนจ่ายมาที่เทเชนโก้แล้วสับลูกนี้โอ้โหติดกองหลังฮะประตูนี่หลงไปแล้วนะทุกคนนะ โอ้โหประตูนี่หลงไปแล้วมาดูลูกเปิดมุมนะ เปิดยาวมาลูกนี้แล้วโคก เข้าหน้าต่างนอกไปฮะ ตอนนี้นาทีที่สี่สิบสามยังไม่มีใครเป็นประตูนะครับต้องค่อยๆขึ้นค่อยๆทำเกมไปนะครับ โอ้โหแล้วกรรมการเป่าหมดครึ่งแรกนะครับยังไม่มีใครได้ประตูนำนะฮะ โอ้โหพอสโคนี่มีให้เห็นนะครับสองสับแล้วนะครับสับไม่เข้ากรอบนะครับ ลูกแรกนี่เข้ากรอบแต่ว่าก็ ติดปลายมือนะครับติดปลายมือของผู้รักษาประตูก็ ชนคานออกไปนะครับทำให้ไม่ได้ประตูนะครับเอาละครับโอ้โหลูกนี้ อือหือครับจ่ายมาแล้วครับแล้วไงครับแบงค์แฮมจ่ายขึ้นมา โอ้โหฝั่งเขาครับดูฝั่งเราจะรับได้หรือเปล่า แล้วโอ้โหนี่ครับ กองหลังเราก็เอาเรื่องอยู่แล้วขึ้นสูงจังวะ เอาละครับจ่ายมาที่ซอนโอ้โหซอนเอาไม่อยู่ฮะ แต่ว่าก็ได้เป็นลูกทุ่มฝั่งด้านข้างของเราฮะแล้วคืนไป แม็กเลเตอร์ครับคืนมาที่อูไชเดอร์ โอ้โหนี่พอสคูนะครับเมื่อกี้ พอสคูกับไชเดอร์ตัวนี้ตัวเท่าๆกันนะ บางทีก็ดูแทบไม่ออกนะครับชื่อไม่ขึ้นนะ โอ้โหดูเกมโอ้โหเกมเข้ามาอย่างนี้เรียบร้อยเลยครับแล้วกองหลังของเราโอ้โหยังเอาอยู่ฮะ ยังเอาอยู่ฮะ ยังถือว่ารับได้ดีครับ โอ้โหดูครับปักโจ้ครับ ฮัมซิกครับ ฮัมซิกนี่ตัวอันตรายนะต้องระวังนะไอ้ตัวนี้นี่ manager มันเก่งมากอ้าวแล้วไงครับโอ้โหกำลังจะบอกเลยครับว่าฮัมซิกมันมันตัวอันตรายนะครับ โอ้บอกเลยไอ้ตัวนี้มันเก่งทุกร่างจริงๆนะครับล่าสุดนี่มาร่าง ซี เอ็ม นะทุกคนนะก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับก็ยังเก่งเหมือนเดิม โอ้โหแล้วเท้าห้าห้านะครับ กับทรงผมอันเฟี้ยวฟ้าวนะครับสับไปลูกนี้โอ้โหสุดจริง ตะข่ายตรุงนะครับแล้วก็ขึ้นนำเราไปครับหนึ่งประตูศูนย์นะซาเอาไม่อยู่ครับไม่แดง เอาละครับนาทีที่เจ็ดสิบเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะพ่ายให้กับฝั่งตรงข้ามหรือว่าจะพอตีเสมอขึ้นได้ และจะเป็นประตูชัยหรือไม่นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันนะฮะ ตอนนี้นะครับต้องเปลี่ยนพอสโคกลับมาคืนนะบูเหมือนไม่อ้าวแล้วพอสโคยังไงยิงให้หน่อยโอ้โหมาแล้วครับ พอสโคฮะตี ขึ้นเสมอให้นะครับนาทีที่เจ็ดสิบเก้า ทำประตูเสมอให้กับฝั่งเราครับ โอ้โหดูการลูกนี้ฮะมัวแต่เปลี่ยนตัวครับไม่เห็นอูสอดเข้ามาจังหวะนี้ โอ้โหสวยๆเลยครับลูกนี้ และนี่ครับโอ้โห จับลง Manager ก็จะประมาณนี้ครับมีให้เห็นครับพอสโค ตอนนี้ เสมอแล้วนะครับมาดูกันว่าจะรักษาเกมเสมอไว้ได้หรือจะยิงนำหรือจะโดนเขายิงนำนะครับต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงฮะ แล้วลากไปครับลากไปลากไปโอ้โหเข้าสองครับไม่ไหวจริงๆฮะลูกนี้แต่ว่ายังได้ทุ่มอยู่ครับ โอ้โหดูฮะ ฝั่งเราก็เรียกว่าแน่นเหมือนกันนะครับจังหวะการเข้าบอลนี่เข้าทีละสองนะครับ โอ้โหแล้วกรรมการเป่าหมดเวลาครับนาทีเก้าสิบนะฮะ อู่ต้องบอกว่า สุดๆจริงๆนะครับพอสโคมีให้เห็นนะครับมีให้เห็นหนึ่งประตู นะครับยิงอ่าขึ้นตีเสมอให้นะครับก็ถือว่าไม่เสียดาวนะครับไม่เสียดาว ประมาณนี้ฮะพอได้ไหมพอได้ดูไหมฮะ ส่วนโหมด Head to Head เนี่ยผมต้องขอเป็นเม็ดส้มก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูนะครับ เพราะว่า ไอ ดี รองนี่แทบจะไม่ได้เล่น Head to Head เลยนะครับส่วนมากก็ปล่อย Manager นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ World Class หนึ่งนะครับ นี่ฮะก็เอา อ่า พอสโคนะครับไปยืนที่ ซี เอ เอ็ม นะครับมีเห็นเมื่อกี้นี่กำลังจะสับลงมา ซี เอ็ม นะครับแล้วก็สับยิงไปก่อนนะครับก็เป็นประตูเสมอให้เราต้องบอกว่า สุดๆจริงๆฮะ ใครที่จะแลกมาก็แต้มห้าร้อยนะครับห้าร้อยเหรียญเท่านั้นนะครับหรือใครที่เป็นสายตีก็จัดเลยนะครับแลกเลยนะครับถ้าไม่อยากตีก็สามารถไปซื้อได้นะครับราคาก็อยู่ประมาณพันกลางๆนะครับพันกลางๆหรือพันต้นๆนะครับราคาก็ตามเรทตามตามลักษณะนักเตะไปนะครับตำแหน่ง ซี เอ็ม นะครับใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ต้องอย่างผมนี่ต้องบอกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับไม่แลกไม่ได้มาทั้งทีนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับส่วนอ่าตัว แอล บี เนี่ยผมต้องหามาสักตัวหนึ่งแล้วแหละนะครับเพราะว่าตอนนี้เท่าขาดอยู่ก็คือขาด แอล บี นะครับน้ำมันก็ยืนไม่ไหวแล้วครับนะถ้าไม่ได้อัพเป็นเม็ดแดงเม็ดส้มนี่ยืน แอล บี ไม่ไหวแน่ๆนะครับร่างนี้เพราะว่า ซี บี นี่ก็รั่วไหลอยู่นะ <laughs> นะครับส่วน แอล บี นี่จะเป็นใครครับรอดูครับอาจจะเป็นอ่าตัวที่เข้าใหม่พฤหัสนี้หรือเปล่านะครับเห็นบอกว่ามีเมนดี้เข้ามาไม่รู้ว่าเข้ามาจริงไหมนะครับถ้าเมนดี้มาจริงก็คงจะต้องจัดแน่ๆนะครับถึงจะเป็น โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยแปด ก็ตามนะครับเราเป็นสองเท้าที่รอคอยกันอยู่นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้คลิปรีวิวแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับหรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะๆนะครับคลิปจะได้ดันขึ้นเยอะๆนะครับยอดวิวเยอะๆจะได้มีอ่า อ่ามี budget budget นะครับมาเพิ่มโทเค็นนะครับเปิดกงเปิดการ์ดเพิ่มนักเตะให้ทุกคนนะครับแล้วก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับใครที่อ่าอยากเติมเกมราคาถูกนะครับร้านเติมเกม Cookie Land Shop นะครับสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือลิงก์ที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับคลิกไปเลยครับมิสเตอร์ภูมิเก้าเก้านะครับตรงลิงก์ด้านล่างนะครับตรง Cookie Land Shop เติมไว เติมดีเติมถูกที่สุดนะครับก็ฝากด้วยร้านเติมเกมนะครับ ไปวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ